เรียกได้ว่าความสนใจเรื่องงานเนี่ย
อือฮึ
ค่อนข้างที่จะสะเปะสะปะ เพราะว่าตัวเราอะ
อืม
เราก็ทำงานมาค่อนข้างหลากหลายสาย
อ่าฮะอ่าฮะ
หลากหลายในสายอาชีพ
เออ เออ
แต่ก่อนน่ะทำอยู่คาเฟ
อ่าฮะ อ่าคาเฟ่
เออ คาเฟพวกขนม อะไรงี้
อ่าทำขนมด้วย
ไม่ได้ทำขนม แต่ว่า
คาเฟ่ขนม
เออ เป็นคาเฟขนมหวาน
อ่า
ก็ตอนแรกก็ไปเสิร์ฟ
โอ้
สักพัก
ไปเสิร์ฟอ่า
เป็นคนทำ
อ่าเข้าไปในครัว
อา เข้า เข้าครัวทำออร์เดอร์
อ่า
สักพักหนึ่งมาเป็นแคชเชียร์
อ่า
<chuckles>
เป็นคนทำบัญชี
เออ เป็นแคชเชียร์เลย ก็คือทำทุกอย่าง <chuckles> สากกะเบือยันเรือรบ
เออเนาะความสนใจ
อืม
แต่จริงๆเราเราก็ได้รู้ได้เห็นเนาะว่าใน
ใช่
process ทั้งหมดของการทำ
ใช่คือ
ร้านร้านหนึ่งเนาะมันเป็นยังไง
เออคือย่าก็ถือว่าเป็นแบบ อะ เป็นการเรียนรู้ไปในตัวแล้วกัน
อืมฮึอืมฮึ
อันนั้นน่ะมันจะเป็นช่วง ช่วงมัธยมกำลังจะเข้ามหาลัย
ฮะตั้งแต่มัธยมทำงานตั้งแต่มัธยม
อา ใช่ เป็น เป็นฟีลพาร์ตไทม์แบบ
อ๋อทำพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์
สมมุติเรา ช่วงม. หก งี้ใช่ไหม มันก็จะแบบ
อ่าอายุถึงแล้วทำอายุถึงในการไปทำพาร์ทไทม์ได้แล้วก็เข้าไปทำพาร์ทไทม์
เออ ใช่ ใช่ ส่วนตัวเราก็อยากหาเงินด้วย
อืม
ก็ ก็อยากลองหาเงินนั่น แหละ
อยากลองหาเงินอ่าแล้วก็ได้หาเงินจริงๆเนาะ
เออ ใช่ ก็ได้หาเงินจริง ๆ ก็ทำ ทำช่วง ช่วง ม. หก จะเข้าปี หนึ่ง เงี้ย
อืม
อา เรายังทำได้ ได้ ได้แบบอาทิตย์หนึ่งก็เต็มวันอยู่
เออ
แต่พอเราเข้ามหาลัยแบบปี หนึ่ง สอง สาม เงี้ย งาน งานมหาลัยมันก็จะเริ่มเข้ามาปุ๊บ
มันแน่นมาก
ใช่ เราก็จะแบบเริ่ม
เนาะ
ๆ เฟดตัวแล้ว ขอลงสัก
อืมฮึ
วีกนี้ขอลงสัก สอง วัน สามวันหน่อย
แต่ก็ยังอยู่ในร้านเดิมอยู่
ใช่
ถูกไหมไม่ได้เปลี่ยนร้าน
จนอ่า ใช่ จนมันมีวันหนึ่ง
อืม
ย่า ย่าไม่ได้ลง ลงงานเลย
อืม
ติดต่อกัน พี่
ครบกำหนดพอดีเขาก็เลยเชิญออกงี้ป่ะ
อืม เขาไม่เชิญพี่แท็บ
ฮะ
ย่าเปิดกลุ่ม ไลน์ ปุ๊บ คุณไม่ อยู่ ในกลุ่มนี้แล้ว
<chuckles>
<laughs> ก็คือ อ๋อ โอเค ฉันโดนเตะแล้ว <laughs>
อ๋อ I see เขาเขาเขาไล่พาร์ทไทม์ออกกันอย่างนี้เหรอ
เออ แต่แต่เราก็แบบ เออ เราก็ไม่รู้ ณ ช่วงนั้น
พาร์ทไทม์ไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นแบบ
อืม พาร์ตไทม์
เป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะเขารับเป็นชั่วโมงถูกไหมล่ะ
ใช่
เออก็คือทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นไม่ทำก็คือก็แค่บายบายกัน
ก็ก็บ๊ายบาย ตอนนั้นก็แบบในใจคือคิดว่า
อืม
โอ้ฉันโดนออกแล้วเหรอ
อืมฮึ
โอเค
อืม
ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
อืม
อ๋อโอเค ออกก็ออกค่ะ
เขาอาจจะแบบว่ากรุ๊ปไลน์แบบพังพินาศไม่ไม่คิดไม่มี moment นั้น
ไม่มี
ไม่มีการโทรไปถามว่าพี่เกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่มีเลย
ไม่มีด้วยไปเลยง่ายๆเป็นคนยอมคนมากๆเลยเนาะ
ไปเลย ไปเอง <laughs> ไม่ เราก็แบบ
เออแต่เราก็รู้แหละว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรถูกไหม
เออเพราะเราก็ เรา เราก็ไม่ได้ลงงานแบบ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วหลังจากนั้นก็ต้องใช้ชีวิตมาลุยกับการเรียน
บ่อยอะไรงี้ ใช่
อย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่อง